ต่อมา เว็บของบริษัทผมก็มี iSchool นะครับกับ Trinity เวลาที่เราทำข้อมูลที่มันเป็นคอนเทนต์หน่อยเป็นเว็บหน่อย เราจะเจอปัญหาว่าเฮ้ยด้านซ้ายเนี่ย เราก็อยากใส่ข้อมูลอีกแบบนึงนึกออกไหมฮะไอ้พวก sidebar เนี่ยอยากจะใส่คอนเทนต์อะไรสักอย่างหนึ่งวิธีคิดที่ง่ายมากเลยก็คือถ้าเราไปแก้ใน template ที่ใน sidebar dot php เนี่ยว่าให้ get meta เนี่ยนะครับ meta ก็คือไอ้ custom field template เนี่ย get มันออกมาแล้วมาพ่นออกมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีช่องให้เราใส่ meta ของเราเนี่ยเราก็เราก็สามารถให้มันพ่นออกมาได้ นะครับ ไอ้ตัว custom field template เนี่ยมันจะหน้าตาแบบนี้อ่า ปึ๊บ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเห็นว่าตรงนี้เราใช้ custom field นะครับ ในขณะที่ตรงนี้เนี่ยเราใช้ content ธรรมดาธรรมดาถูกไหมอันนี้เราโพสธรรมดาไม่ยากนะครับ แต่ว่าจังหวะที่เราเขียนนะฮะสมมุติจังหวะที่เราเขียนผมคลิกเข้าไปบนนี้ <laughs> โหดร้ายใจร้าย ยังไม่มีสัญญาณแล้วเหรอ อ่ะดูนี้ก็ได้นะครับ อ่า custom field template เนี่ย offer มาแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดจำได้คือเราต้องมาใส่ custom field แบบนี้ ถ้าเกิดคนที่เคย implement wordpress อะไรแปลกๆหน่อยนะครับ เราก็ต้องมาใส่ sidebar content มันอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราต้องมาเขียนเองแบบนี้ ถ้าเกิดคนที่เขาเขียนเขาไม่ชำนาญก็จะยุ่งยาก custom field template มาตอบโจทย์ว่าคุณจะเขียนอะไร จะเขียน sidebar อย่างที่ผมบอก จะเขียนเสื้อเปล่า ถ้าเสื้อประกอบด้วย field อะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดเป็นเป็นรองเท้าประกอบด้วย field อะไรบ้าง พอเขียนปุ๊บก็มี what you see is what you get คุ้นๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ คือ WYSIWYG นะครับ คือทำให้เราเห็นว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ อ๋อ โอเค เพราะฉะนั้นพอผมเห็นว่า เออ จะมี bullet มีอย่างนี้นี้ ไปดูด้านหน้าอ้าวมันตอบโจทย์กันนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เขาอัปเดตมันก็จะทำงานง่ายนะ อันนี้เรียกว่า custom field template นะครับ ต่อไป อ่าเว็บของเพื่อนที่เขาเป็นนักดนตรีแจ๊สนะครับ เขาก็ใส่วิดีโอเข้าไปนะครับ ผมลองมาหลายตัวแล้ว ผมก็ว่าตัวนี้ดีสุดนะครับ ชื่อไอฮานะที่แปลว่าดอกไม้นี่แหละนะครับ แล้ว เอฟ แอล วี Player คนญี่ปุ่นก็เขียนไว้นะชอบมากเลย แล้วมันเลือกเลือกหน้าตาได้หลายแบบนะจะให้กรอบเป็นสีดำกรอบสีเทากรอบอะไรเงี้ย plugin แต่ละตัวจะเป็นอารมณ์เนี้ยนะครับ จะปรับแต่งได้เยอะมากนะครับ ส่วน Native Gallery เนี่ย คือ Gallery มาตรฐานที่ให้มาตั้งแต่ WordPress สองจุดห้า สองจุดหก นี่แหละนะครับ พอเขาให้ WordPress ไอ้ WordPress ให้มาปุ๊บเนี่ย มันก็สามารถเอา plugin บางอย่างเนี่ยเสียบต่อเข้าไปนะฮะแล้วมันจะเกิดความวืบๆอย่าง <laughs> ขอขอคำที่เลยนะ เออ จะเกิดความวืบๆให้ให้เราดูได้อีกนะครับ อืม เดี๋ยวผมขอ มันจะเข้าไม่ได้จริงเหรอเนี่ย WordPress ได้เลยใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดเข้าเลยเนี่ย แล้วมันไม่ต้องใส่ password อะไรป่ะ มีไหม <laughs> เอ๊ะผมจะ เบลอๆถ้าถ้าเข้าได้มันจะสะดวกขึ้นอีกนิดนึงนะครับเผื่อจะได้ให้ดูไอ้พวกวืบๆอ่ะอ๋อโอเค โอ้ขอบคุณมากเลยครับ คนคนนี้นะ อ่า แอบ คนโดนแฮ็กแน่ๆอย่างนี้ โอเคนะครับอ่าผม remember เลยนะ ก็ตัวที่ให้ดูนะครับ เมื่อกี้ชื่อว่าปลาแจ๊สนะครับ อืมพอดีเพื่อนเขาเป็นเหมือนกับเดี๋ยวนี้นักดนตรีก็เริ่มมีมีเพจของวงดนตรีของตัวเองนะครับ ตรงนี้ถ้าจำได้ก็คือ get the image นะครับ ให้มันมาพ่นเราก็มาไว้ที่ sidebar เท่านั้นเอง แล้วก็สมมุติเขามี ไอ้ที่เขาไปเล่นมานะไปเล่นอะไรเนี่ยแกรนด์มิเลเนียมนะครับเขาก็เอามาใส่เขาก็ใส่วิดีโอเข้าไปนะครับ พอเราเปิดวิดีโอปุ๊บมันก็ที่เขาเล่นอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเริ่มที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเริ่มที่จะ express ตัวเองออกมา และง่ายง่ายขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้เขาแค่อัปโหลดเข้าไป ตัว Native Gallery เนี่ยมันทำวืบๆแบบนี้แอบอย่างเงี้ยเขาเรียกวืบๆนะครับ อ่าอันนี้เขาเรียกว่า lightbox นะ lightbox มันน่าจะเจอเยอะมากเลยนะครับ เป็นเป็นเอฟเฟกต์มาตรฐานจนบางคนก็อาจจะอ้วกไปเลย แต่ผมคิดว่ามันตอบโจทย์ในแง่ของในแง่ของดูแกลเลอรี่สมัยนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเราเราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเว็บเว็บหนึ่งเราใส่ plugin เข้าไปที่เหลือเราไม่ต้องเขียนอีกแล้วนะมันง่ายไปหมดนะครับ อ่า เมื่อกี้ปาแจ๊สนะครับ มีวิดีโอนะฮะก็แนะนำตัวนี้นะ ผมว่าตัวนี้ดีสุดละเท่าที่ลองหามา Digital to Home อันนี้เขียนเองเยอะมากนะครับ ก็มีเพื่อนผมที่เป็นโปรแกรมเมอร์นะมาช่วยเขียน ผมเองเขียนไม่ไหวนะครับ ก็ เผอิญว่าเขาใช้เรียกว่า Scriptaculous นะ หลังๆหลังๆมันจะมีพวก framework ของของแต่ละชิ้นเยอะขึ้นนะครับ หลังๆมันจะมีสคริปต์บางอย่างที่เขาให้มาเป็น framework สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราก็หยิบมาใช้นะครับ อันนี้อันนี้คุณจงเพื่อนผมเขาก็หยิบมาให้มันกลายเป็นแกลเลอรี่วืบๆอีกแล้วนะครับ สมัยนี้ต้องวืบๆวืบๆก็คือเดี๋ยวปล่อยไปสักพักนะมันจะ fade แล้วมันก็จะหายไปแล้วจะกลายเป็นหน้าใหม่คงคุ้นๆกันอยู่นะครับ